เอามาทำไมขนาดนั้นนะ เราเล่นเอาเราเอาเอดีกว่าเราเอาเอ
อะไรนะ
เราเอาเอ
ก็
Think beyond one lifetime.
ซ้อมออก ก็จะไปสองรอบสิบแห่งเหมือนเดิม เมื่อก็กลัวว่าจะเสียวไปหรอเออใช่
What change will this wind bring?
หนูหนูกัดสีผมไปครั้งเดียวหนูทำสีผมครั้งเดียวในชีวิตเมื่อตอนประมาณสองปีปีของปีที่แล้วอะ แล้วหนูก็ไม่ทำอีกเลยรู้สึกว่าผมมันแข็งมาก นี่อะไรอะ อะไรอะ นี่แน่
Something ancient stirs.
แอนิเวียคือเวลาจะเอาความแรงใช่ปะ Anivia skill สามมันจะแรงถ้าโดน skill หนึ่งหรือ ulti ก่อน มันจะเป็นคีเวทอะ
Take time to reflect.
Take time to reflect เห็นปะเลขขึ้นเลขแปดสิบสามเมื่อกี้ขึ้นถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ skill ulti หรือว่า skill เอ่อหนึ่งเอ้ย skill ulti หรือว่าโดน skill หนึ่งก่อนอ่ะมันจะไม่ขึ้นคลีแบบ
I bring the storm.
แบบเมื่อกี้ ก็ฉันเพิ่งกินข้าวมา
ตะกี้คือเสียงคิ ตะกี้คือเสียงคิ
ใช่อันนี้คือเสียง นี่อย่าแซวนะคะ มานี่ค่ะมิเนี่ยกูลุมตีมึงนะมึงเข้ามาตีกูมึงคิดดีแล้วหรอ ไว้เวียก็มาแล้ว
เฮ้ย รอดไหมรอดไหม
เอามาสิป้อมตีนะป้อมตีนะป้อมตีนะต้อมป้อมตีนะ
ทำไมป่าไม่ช่วยทำไมป่าไม่ช่วย
มาสิอีเหี้ย
I will be reborn.
มาทำไม โรคจิต
I dream of eras past.
ไซออนบน ไว้
New in every season.
อีกไหน ไป อีกไหน อีกไหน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  อยากทำอะไรทำเลยจ้าอีเหี้ย กูเป็นตัวเลดจ้าเลดมาเมื่อไหร่มึงไม่ได้หรอก
Think beyond one lifetime.
นะหนูนะ มึงจะดันคีปสู้กูปะล่ะ กำลังไปกำลังไป
What change will this wind bring?
เอาดิ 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 เอาดิ
ไม่มีแฟดไม่มีแฟดเข้าได้ทั้งคู่เลย
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะหนู ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
The ancient stirs.
The best Anivia อยู่ที่ไหน พูดออกมาให้คนเขารู้ไปเลย อันนี้คือซื้อมาทำไมหรอ เยอะแยะ
I will not forsake my home.
กลางหายล่างระวังล่างระวังล่างระวังเอาบนไม่ใช่ล่างละ
I have chosen.
สวย ยิงไงไปแล้วป่า สวย
เอาดิ
เดินออกมาเอ็ดดี้เอ็ดดี้ไขไข
เอาดิ
Shall endure.
ทุกคนแบบไม่ไม่สนใจกูเลย
เรียบร้อย
กูสบายสบายกู
จริง
โอเคอยากทำอะไรก็ทำเลย คิดดีแล้วหรอให้ Anivia เกิดอะ จะเดินเข้า object อะไรไม่ได้นะกูจะบอกให้นะ
I am neither the first
เคลียร์ creep โหดมากแอนิ เวียบอกเลยแต่ตัวมันช้า
nor the last.
skill มันอืด แล้วมันบินอืดด้วย Anivia บินถ้าไม่มีรองเท้าบินแค่สามร้อยยี่สิบห้าเอง
แต่หนูเดิน
อืดเป็นเต่าเลย ทั้งที่เป็นนก
I will be reborn.
เลนล่างยังเวลห้าอยู่เลย
มาสิมึง
Forever watchful.
เอาสิ ทำไมล่ะ
We are all connected.
กลับบ้านจบ ต้องไปเทรดอะไรวุ่นวาย ไม่มี teleport เด้อระวังกันด้วยเด้อ
A thousand lives will I give for the Freljord.
อืม ใช่ ออกคือเหนือยิ่งกว่า แต่ว่า อีอีเนี่ยมันไม่ค่อยแนะนำเป็นเลไลด้วยความ skill มัน slow อยู่แล้วไง เป็นเน้นอย่างอื่นดีกว่า ดูดิ มันเดินอืดมากเลย ไม่ทันใครเลยอะ ก็มันตีรีวิวมันตีตั้งนานแล้วด้วย
I dream of eras past.
ไม่ถึง โอเค
มาสิมึง
Memories in every smoke.
สะดุ้งไหมล่ะสะดุ้งไหมล่ะ
เขาตีมิเนียนไม่ได้เลย
สะดุ้งไหมล่ะ สะดุ้งไหมล่ะ
หลังเข้าหลังเข้า นี่สวยนะ เอ้า
สะดุ้งไหมล่ะ
Think beyond one life.
เข้ามาสิ
ป่ามันน่าจะไปเอาโกเลมต่อนะ
ไม่หนูว่ารอกลางอยู่
What change will this
นี่แน่ เป็นอะไรนักหนามึง มันมันบินช้ามาก
ป่ามาล่าง เอ้าก็บอกอยู่ว่าป่ามา โถ เพื่อน
กลับบ้านก่อนจ้า teleport สิบวิเลยจ้า แต่ skin เนี้ยร่างมันดูบะตัวเล็กเล็ก skin อื่นมันจะดูตัวใหญ่กว่านี้ skin ผอมบาง มี teleport นะแต่ว่าได้แค่ลงป้อม
I am the snow, wind, and ice.
ระวังข้างล่างตรงที่มันติ๊กบอกอะมีคนอยู่
Take time to reflect.
กำลังไป เติมจ้าเฮียน่าอยู่กลาง อืมบินอืดมาก ก็มาสิมึง
Forever watchful.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่มีมานาช่วย
แปด ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่เป็นไร it's okay ไม่รอดแล้วจ้า ประกันบ้านให้จ้ากูจะโดนดึงไหมจ้าโอเคบนบ้านแตกแล้วสบายใจละ
ได้อันติก่อน เราโค้ดมานะ
ช่างแม่มันสิ
เอดี
I dream of eras.
อ้าวนิดเดียว
อะไรอ่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมึง
ป่าป่าอยู่นี่ไวกำลังมาช่วย ตายนะ เรียบร้อย เอาป่าอยู่ข้างหลัง
ไปไหนจ๊ะ
Fear,
ไปไหนจ๊ะ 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 มาทำไมเอ่ย
เอดิกไม่ไปกลางเนี่ย
เออช่างเขาเถอะ
Think beyond one life.
เพราะว่านี่คือ the best Anivia ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องจะมาพูดกันให้มันรู้เรื่อง นิดนึง
เอฟเฟกต์อะกดเอฟเฟกต์อะ
<laughs> บนโดนเหรอ ไม่ใช่บนเหรอ มาแล้วจ้า ไปเด็กจ้า มาสิ อะไรอ่ะ เขามานะ เพื่อนเขามานะหนู พัมกินเฮดไม่ใช่พัมกินแมน เข้ามาสิ เข้ามาสิ ก็จับเจแม่คุณ นี่ไงโดนนะเนี่ย มาโดนนะเนี่ย อยู่ข้างในอ่ะ โดนนะเนี่ย โดนนะเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย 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 นี่ไงเห็นไหมล่ะ
We are all connected.
เห็นไหมล่ะ มันแฟดเลย งงไปเลย เป็นไงล่ะ แอนิเวียโซนโหดจะตายตัวผีบ้าอะไรก็ไม่รู้ แน่จริงดึงดิ มุมนี้ฉันชอบมาก แน่จริงดึงเลย ดึงดิ โดดลงไป โดดลงไป โดดลงไป
I come close.
เจ๋
ดิวเข้าไปทำไม
เข้าไปแล้ว สู้เขานะ ฉันยืนอยู่ข้างหลัง <laughs> สบายเวอร์ เล่นสบายเวอร์ เห็นอย่างเงี้ยแอนิเวียแรงนะ อีอี skill คีมันอะแรงมากเลย มันอืดก็จริงแต่ skill ถ้าโดนติดคี
A thousand lives will I give for the
skill สามมันอะ เม็ดฉีกค่ะ
ใส่
Freljord.
ติด slow แล้วก็ skill สามอัดนี่คือ
ยอมแพ้แล้วจ้ะ เป็นไงล่ะ
อหย่างวะคุณนะ
ดูโคม่าดิตอแหลมาก ตอแหลเกินไปเป้า
อันนาเบลเวอร์ชัน
โคม่าสีชมพูสีคอสโรส ปกติเสื้อมันจะเป็นสีฟ้าใช่ปะน่าจะใช่ แต่ไม่ชมพูขนาดเนี้ย แต่นี่คือผม ปกติผมมันจะสีชมพูด้วยใช่ไหม แต่คือผมทองเป็นแบบโตขึ้นรู้เลยว่า เป็นอีรัก เพราะว่าผมผมบลอนด์ชุดชมพูตอแหลมากเกิน คืออะไรตอแหลมา
รักคือ รักคือทรงนี้เลยใช่ไหมตอนเด็ก
คือเป็น feel ลูกคุณหนูราชนิกูล feel แบบเป็นคุณหนูแบบเด่นจันเป็นคุณหนูเอาแต่ใจเป็นคุณหนูแบบวินวีนวิงเวียงอย่างเงี้ยเลยทรงนี้แหละ ติดโบอ่ะไม่ได้ดูน่ารักนะดูอ้า ล้าเอาแล้ว ไม่ประเด็นคือจันนาคืออะไรขนาดนั้นเนาะจันนาคือรักเพื่อนอีกแล้วนะ บอกเลยว่าอย่าไปรักเพื่อนมาก
เดินไปแล้วตะกี้
นี่แน่
แล้วไปยืนมุมแบบว่า
เดี๋ยวไปดู ก็คือเสียแฟดคู่ดีไม่ดีรักจะแฟดเปิดนะบอกก่อนนะ
เดินไม่ได้เลย
นี่ควรควร
ไอ้มันเสียแฟตไอ้มันเสียแฟต
ไม่ได้เสียแฟดค่ะ
ถูกคำนวณมาอย่างแล้ว
เสียชีวิตค่ะ
ได้คิว
อีเปรตนี่ตีหกร้อยยี่สิบห้าพอๆกับเคสลินเลย
เออแต่ก่อนมันโดน nerf ใช่ไหมแต่ก่อนมันตีไกลมากอะ
นี่แน่ เรียบร้อยอีกหนึ่ง <laughs> เฮ้ย อ้าว ดันคลิปเลยพี่ไม่ดันหรอ มันไม่ตายได้ไงอ่ะ ดูดิดูเรื่องมันดิ
An enemy has been slain. You have slain an enemy. You have been slain.
อีรักคือมันไม่ตายได้ไงก่อนเมื่อกี้ คือตอนนี้คือตีดอกดอกสุดท้ายไปแล้วคือมันไม่ตายได้ไงก่อน <coughs> เสียงกูเป็นอะไรอ่ะ
เรียบร้อยจ้าเหยียบกับดัก อ๋อ
ไปอีกแล้วค่ะ
ช่วยช่วยกลางเดี๋ยวไปช่วยกลางเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวหิว สรุปใครไม่ได้กินข้าวเนี่ย
เอามาสิเอามาสิ ยาถอกเนี่ย
เอ้า
เออคือคือไฟออกไปแล้วค่ะคือไฟไฟออกไปแล้วค่ะ
ปาไปตอนไหนอะ ไฟออกไปตอนไหน
คือไฟออกไปแล้วค่ะคือพี่คะคือจันนาคือเปรี้ยวแต่ว่าจันนาคือลมสวยเวอร์สุดๆ ทุกคนคอยดูนะถ้าฉันมีตันอีอีรักจะตาย
เรียบร้อยจ้ะ
บอกแล้วจ้ะว่ารักจะตายจ้ะไม่ใช่เรื่องว่าพูดเล่นกันค่ะ กับบ้านกระเถินนางหมีอุ้ยหมีก็ตอแหล
หมีน่ากอดจัง
ก็มาก่อนเลยครับ อ้าวตันไปแล้วนี่ จบ ตันไปแล้วเท่ากับตายจ้า เพอเจออะไร
โอ้ยสวย
มันแปดอ่ะเฮ้ย
โอเค
สวยนะเนี่ย Come on come on อมคุ้ยฉันไหมจ้า อะไรอ่ะ
เรียบร้อย โดนลมเข้าไป หน้ามืดเลย
ไปละเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ไปแล้วจ้าเขาไม่ตายกันหรอกนะหนูใครเขาจะตายกันเพอเจอร์ โอเคอีนี่ตาย เอ้ยยะ ไม่ธรรมดามาวิก
เดลฟินอยู่ข้างหลัง
ไปเลยอีเวนนี่แหละ
น้อยละเวน
แน่นแน่นน่านันนันนันนานานานัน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  นัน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 นานานานันนันนัน
อารมณ์ดีมากเลย เดินแบบจุงตุ๊กตา
เมียนตีนะอีดอกบ่มหัวใครตายหมดนะตอนเนี้ยพูดไม่ได้เป็นไรอะ
พูดได้ไหมพี่จี
รำคาญอีนี่รำคาญหลายรอบแล้ว
มีตบมีตบมีตบหน้ามีตบหน้ามีตบหน้า
โอ๊ยบานตีฉัน
เคลียร์หลายเกมเกินแบบอาทิตย์สุดท้ายแล้ว
อีรักก็คือโดนหมีกูสะท้อนจะตายห่าวค่ะ อีเวนมึงผลักกูเหรอ แล้วมึงมาผลักกูทำไม ผลักกูทำไม มาผลักกูทำไมมึงมาผลักกูทำไม กิ้งเข้าไปสิผลักกูทำไม นี่มีลงหัวไปเลยจบ
พอทำไมทำไม
มาเลยจ้าใครหน้าไหนฉันก็ไม่กลัวเพราะฉันมีน้องที่เบอร์เข้าไปตีมันลูก หมีก็ตอแหลอีดอก
เชี่ยเอ้ยมันได้ชัตดาวน์ไปแล้ว
ไปอยู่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  อ๋อเกือบไป
Unstoppable แล้ว รักเยอะจริงว่ะ เยอะ
เอาแล้วว่ะ ก็
เดินมาสวยๆแล้วก็ <laughs> โอ้ยระวังระวัง
ไม่กลัวนะ
อะไร
มึงร้องเพลงเจ๋แบบนี้เหรอ อะไรอะตายเลยเหรอ
ติก็ว่าว ว่าวเก่ง ไปนี่เอา
อุ้ยมาสลัดโย แล้วแต่นะแล้วแต่นะ แล้วแต่นะมึง โอ๊ยมันถีบดิฉันค่ะ หมีหมีฉันโกรธหมีฉันโกรธหมีฉันโกรธ <laughs> หมีโกรธค่ะหมีมึงบอกว่าทำ Annie หรอ หัวแหกค่ะ อีโดนผลักโดนผลัก ไปซะนักร้องสาว หยกตีไก่ชิบหายตัวเปรตแล้วก็ไม่รู้ เมดเฮียอะไรตีไก่ขนาดนี้ ว้าวมาดิ มาดิอาทอกอ่ะเดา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 ตีวิ่งตามไม่ทันดิเอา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 วิ่งตามไม่ทัน รำคาญโว้ย เอาวิ่งตามไม่ทันดิเอาวิ่งตามไม่ทันดิ วิ่งตามไม่ทันดิ วิ่งไปลูกหมีหนีลูกหมี อย่ายุ่งกับน้องหมีฉันนะบังคับหมีได้ทุกคนกด A กดอัลติเนตค้างไว้บังคับหมีได้ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
โอ้โห คนใส่กีตายเลยทีเดียว
ตะกระเดยตะกระเดยเดยเดยตะกระเดยตะกระเดยเดยเดย Don't make me hurt you <laughs> Don't make me hurt you Don't make me hurt you Don't make me hurt you ตีกันเลย Don't make me <laughs> hurt you รอร้านดีกว่าวะ สวยนะ เอาแล้วจะหนาวเมื่อไหร่จะตายสินะ
ไม่ไม่ไม่ เวนเวน
Don't make me hurt you Don't make me <laughs> เข้าไปดิ ไม่นะ โอ้ยเกือบไปแล้วกู ไปดีกว่า Don't be scary cat ไปละเจ้า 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 อุ้ยว่ามันจะติดเสกู มันจะติดเสกู เดี๋ยว make me hurt you ไปแล้ว ถึงก็มาดิ บางทีอะ
ไม่อะเราคิดมาก
ช่วยด้วย เอาดิ
อ่าวกูแทงบารอนไปแล้วตอนเนี้ย
กูตายแล้วค่ะ หม
แล้วพี่ชูไปีไหนแล้วล่ะ
ชูนอนแล้วหนู มันดึกแล้วเขาเขาตื่นเจ็ดโมงค่ะ
อ๋อ
อะไรจ๊ะไปไหน
Eeny meeny miny
โอ้ครึ่งหลอด
ถ้ากด skill โล่อะมันสะท้อนอะ <laughs> อีนี่